ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกับผมยง KENPAWAREZ นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับคอลีดตรงรุ่นนะครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับโนวาเทน่าสมายใส่ได้หมดครับ ไม่ติดชุดสีครับ ก็เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยไป ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา รีวิว คอลีดสร้างนะครับ ตรงรุ่นโนวาเทน่าสมายเซล่านะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับคันนี้นะครับ ไม่ติดชุดสีนะครับ เป็นงาน ผลิตจากโรงงานนะครับ ก็คือขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู เท่านี้ โอเคนะครับ ก็เรามาดูนะครับ นี่นะครับ ตรงรุ่น ที่เหลือแถมมีปอดด้วยนะครับ ก็คือเราใส่ปอดเอ็นได้เลยนะครับ แบบนี้ เลยเดี๋ยวผมจะมาใส่ที่รถให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ติดชุดสีนะครับ เป็นงาน ผลิตใหม่นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู ว่ามันเหมือนของเดิมแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือแป้นตรงนี้ เท่ากันนะครับ เห็นไหมรูเท่ากันหมดตรงหมดทุกอย่างก็คือ เป็นงานทำมาใหม่อ่ะแล้วตรงนี้เป็นยางหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแป้นเหล็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นยางนะครับ ก็ ขนาดก็เท่าของเดิมนะครับ ไม่ติดชุดสีแน่นอนครับ ก็ ปกติที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใส่กันเนี่ยก็คือมันจะมี2วิธีนะครับ ก็คือ1เลยนะครับ แบบนี้ ก็คือเอาของเดิมมาแล้วก็ล้วงแล้วก็เอา ท่อน้ำ ใส่แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ แต่ว่าแบบนี้เนี่ย ก็คือสำหรับคนงบน้อยนะครับ ที่จะใส่คาบูแล้วก็ไม่ติดชุดสีนะครับ แต่ว่ามันไม่มีปอดไงมันไม่มีปอดแล้วก็ ยังไงว่าเขาเรียกก็คือแบบ มันแบบนี้มันตรงรุ่นกว่าพูดง่ายๆนะครับ ขนาดก็เท่ากันนะครับไอ้นี้ต้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับ ก็ หลายเรื่องนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะครับ ก็คือที่เพื่อนๆพี่ๆโมกันก็คือ ใช้ของเบนทอมนะครับ ก็คือนี่ เราจะกลึงตรงนี้ออกนะครับ แล้ว เพื่อนๆเห็นยางตรงนี้ไหม สมมุติของเบนทอมนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดกับของเดิมเลยนะครับ ก็คือผมได้วาดไว้แล้วแหละนะครับ ก็คือเอาปากกาเมจิกมา เห็นไหมยางโผล่ อาจจะมีสิทธิ์รั่วได้นะครับ อาจจะมีสิทธิ์รั่วได้นะครับ แล้วอันนี้ใส่กับปากเท่าไหร่บ้างนะครับปาก26เลยเริ่มต้น26เลยของแดดนะครับใส่ได้นะครับ หาเข็มขัดมารัดใส่ได้ คาบูเวนโปรปาก28ใส่ได้ครับปาก30ก็ใส่ได้ครับ เห็นไหม มีปอดด้วยนะครับแถมมานะครับ ใครจะไม่ใส่ก็อุดไปเลยนะครับ ก็ปาก30นะครับเคเลียมนะครับ ก็คือปาก มันเท่ากันแหละนะครับ30กับ28นะครับ ขนาดมันเท่ากัน แค่ตรงนี้มันใหญ่กว่านะครับที่เขาเรียกว่า30 28ก็คือ28มันจะเล็กกว่านะครับตรงนี้แต่ว่าด้านนอกก็คือเท่ากันนะครับ ปาก34ใส่ได้ครับแต่ว่า เราต้องเอาดอกคาบายมาเกาตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนตัวนะครับคิดว่ามันดีกว่าของเบนทอม1เลยนะครับก็คือ ตรงนี้เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะรั่ว2นะครับของเบนทอมไอรูเนี่ยมันจะใหญ่กว่าของที่เราผลิตมานะครับจากโรงงานนะครับ เห็นไหม ก็คือของเบนทอมเนี่ยถ้าลูกไม่ใหญ่นะครับหรือ ใครที่ทำไม่ค่อยเป็นเนี่ยอาจจะรอรอบได้นะครับ อันนี้ก็คือ เราได้ทำการ เกาเรียบร้อยแล้วด้านในนะครับก็คือขนาดมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ ข้อดีอย่างที่3เลยก็คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นยางเห็นไหมมันทนความร้อน ทนน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่ติดจุดสีอีกด้วยนะครับ ความสูงก็ เท่าเดิมเลยนะครับ อันนี้ความสูงสูงกว่า แล้วก็เราต้องตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นหลายเรื่องนะครับก็คือซื้อไปแล้วก็ใส่จบนะครับอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวผม จะใส่ให้ดูนะครับแล้วก็ มาดูกันว่ามันจะติดจุดสีไหมนะครับ ก็พระเอกของเราก็คือคันนี้นะครับเทน่าคันนี้ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะชุดสีแป๊บนึงครับ ก็โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดชุดสีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาถอด ไอ้คอรีดเดิมนะครับแล้วก็คาบูออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ถอด เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคาบูทั้งคอรีดเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ใส่ ของที่ เพิ่งสร้างมานะครับก็คือ ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือ รูเดิมตรงเป๊ะๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นไอ้ตรงนั้นไหมไอ้เหล็กตรงนั้นอะ เดี๋ยวซูมมาดูไอ้เหล็กตรงนี้นี่ไอ้ตรงนี้ ก็คือมันจะอยู่จุดเดิมเลยนะครับ เห็นไหมบอกแล้วตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน็อตนะครับใส่ให้ดูนะครับน็อตนี่นะครับใส่ดูแล้วก็เดี๋ยวจะใส่คาบูให้ดูนะครับเคเหลี่ยมปาก28เอ็นโปปาก28 30นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ นะครับฐานตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ เหล็กหล่ออย่างดีเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นยางนะครับก็คือให้ความยืดหยุ่นนะครับ ในเดี๋ยวนะครับผมจะมาใส่คาบูให้ดูเลยนะครับทีละตัวนะครับ ถ้าเราจะใส่คาบูเดตนะครับก็คือเราต้องมีเข็มขัดรัดนะครับก็คือคาบูเดตแบบนี้เลย ก็มาดูทีละคาบูกันเลยนะครับก็เอาเป็น เอ็นโปรก่อนนะครับเอ็นโปร ปาก28นะครับเอ็นโปรนะครับ ก็คือเราใส่ที่รถได้เลยนะครับไม่ติดชุดสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ชุดสีให้ดูด้วยนะครับ ก็มันจะฟิตนิดนึงนะครับ นี่นะครับเข้าที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ชุดสีให้ดูนะครับ เราใส่ทีละคาบูเลยนะครับ ก็มาใส่เคเหลี่ยมกันต่อนะครับเคเหลี่ยม อันนี้ปาก30นะครับ เห็นไหม30นะครับ เดี๋ยวใส่เคเหลี่ยมให้ดูนะครับก็ มันจะฟิตนิดนึงนะครับ นี่ครับก็ เคเหลี่ยมนะครับ ไม่ติดชุดสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ชุดสีให้ดูนะครับก็ เอาเป็นว่าเคเหลี่ยมเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ชุดสีให้ดูนะครับใส่กันสดๆเลยนะครับ นี่ ก็ นี่ครับชุดสีนะครับ หารูก่อนนี่คือรูของมันนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้มันตรงกันด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราทำการใส่น็อตนะครับที่ดูชุดสีเลยนะครับ มันจะมีอยู่2จุดนะครับ1จุด2จุดนะครับ เห็นไหม1จุด ไหนวะนี่2จุดดูจากด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ชุดสีหน้าให้ดูนะครับ ก็คือ นี่ก็คือเคเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ ชุดสีด้านหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ คนที่เล่นรถนะครับเล่นพวกเทน่าก็จะรู้นะครับว่ามันมีจุดยึดตรงไหนบ้างนะครับก็ เราจะมาใส่ชุดสีด้านหน้าให้ดูนะครับ มันจะมีรูตรงนี้นะครับที่ไว้ล็อกอยู่นะครับ ปั๊บ นี่แล้วก็ หูยึดตรงนี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวดูปั๊บ เป็นไง เป็นไง เห็นแค่ตรงนี้ ตรงรุ่นน่ะผมบอกเลยนะครับ สำหรับรถ ใครที่โมนะครับหรือว่า รถลูกแดด อยากใส่คาบูใหญ่ๆนะครับก็ จัดได้นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาใส่ของ N Pro ให้ดูนะครับก็คือ นี่ยังเป็นเคเหลี่ยมอยู่นะเห็นปะ ซัตโก้นะครับ ก็เรามาทำกันแบบ สดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือ แกะมันออกมาจากที่ล็อกมันนะครับ แล้วก็เรามาคุยกันถึงเรื่ององศากันหน่อยนะครับของคาบูนะครับ ของเดิมเนี่ยคาบูเนี่ยก็คือมันจะพอใส่จากอันนี้เนี่ยมันจะชี้แบบนี้ทำให้ถ้วยน้ำมันเอียง น้ำมันมันจะอยู่ใน ไอ้ ถ้วยลูกลอยเนี่ยน้อยนะครับ นะครับนี่ก็คือสมมุติว่ามันเป็นคอยางที่เราเอาคอเดิมมาแปลงแบบนี้ เห็นไหม มันจะเอียงเยอะเลยนะครับ นี่คือคาบูแดดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเอาคาบูเอ็นโปรแล้วก็คาบูเคเหลี่ยมมาใส่กันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือของเอ็นโปรนะครับก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเอียงอยู่แบบนี้ นะครับแล้วก็ ไม่รู้จะใส่ชุดสีได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันจะเอียงแบบนี้นะครับก็คือแล้วแต่ว่ามันก็ยังเอียงแบบนี้แหละนะครับก็คือนี่ก็คือแบบสมมุติฐานนะครับเพราะว่า เราใส่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เคเหลี่ยมก็เหมือนกันนะครับไม่ต้อง จำลองให้ดูก็ได้นะครับก็คือมันก็จะเอียงอยู่แบบนี้ นะครับก็ โอเค นี่ก็คือเราได้ทำการออกแบบมานะครับองศาให้มันตรงมากขึ้นนะครับ ก็ นี่นะครับ ทั้งขนาดทั้งองศาตรงมากขึ้นใส่ปอดได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือ ผมไม่มีตรงนี้ไงไอตัวที่มันรัดเหมือนแบบของคาบูเดสอ่ะ นะครับ แต่ว่าอยากบอกให้รู้ว่ามันใส่ได้นะครับ นี่เห็นปะ มันไม่มีที่รัดอ่ะนะครับ นี่ มันก็หลุดนะครับ เพราะว่าไม่มีที่รัดไอ้ตรงนี้ที่หนีบตรงนี้เนี่ย ก็คือคลิปนี้นะครับ มันไม่พร้อมนะครับ แต่ว่า อยากให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาด้นสดกันเลยนะครับ ก็คือ ถอด ที่อยู่กับรถออกนะครับ ถอดมันออกมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ของ N Pro กันนะครับ นี่ N Pro นะครับ ปาก28นะครับ เมื่อกี้เคเหลี่ยมปาก30นะครับ นี่ก็คือ N Pro ปาก28นะครับ แล้วก็ทำการใส่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้ เห็นองศาไหม ตรงไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดสีด้านหน้าให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับใส่ดูเลย ว่ามันติดไหมนะครับ ก็ นี่นะครับ ลงล็อกเป๊ะนะครับ นี่ ล็อกมันนี่ก็คือล็อกของมันนะครับ แล้วก็นี่คือคาบูเอ็นโปรนะครับ ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อก็เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู เห็นไหม ไอ้เหลืองๆเนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยไอ้ตัว ตั้งสโลเนี่ย ใครจะเจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้นะครับ ไม่เจาะก็ หมกไปนะครับ แล้วก็เราก็มาทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือ เอามือนะครับ หมุนได้นะครับ ตรงนี้สีเหลืองนะครับ เอามือหมุนได้นะครับ หมุนได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็ยังตรงอยู่นะครับ ก็เป็นไงนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ ใครที่หาคอลีดตรงรุ่นไม่ต้องแปลงเอามาใส่ได้เลยนะครับ ก็ ติดต่อมาทาง Facebook ผมได้นะครับ ชื่อเฟซ KENPAWAREZ นะครับ ก็ ราคานะครับ ก็หลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะครับ ยังตรงรุ่นอีก แล้วก็ยังพัฒนาให้ดีกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยากใส่คาบูใหญ่นะครับ ก็ อันนี้ตอบโจทย์นะครับ28 30 34 32ใส่ได้นะครับ32เนี่ยผมว่า ยัดได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีไงผมมี34เลยนะครับ ก็ โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ